โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.
เขายิงกันใช่ไหมฮะวันนั้นวันที่ผมจะกลับเมืองไทยพอดี เขายิงกันประมาณ 11 โมงนิดๆใช่ไหม11 โมงกว่าๆผมไปถึงประมาณบ่ายโมงเพราะว่าผมไปผมประมาณบ่าย 3ก็เลยไปก่อน2 ชั่วโมงก็ตอนแรกดูข่าว breaking news อะไรเงี้ยครับก็เห็นมียิงกันอะไรเงี้ยแล้วก็อุ๊ยแต่ว่าเราจำเป็นต้องกลับเพราะว่าต้องกลับมาถ่ายภาพอาถรรพ์เพราะว่าจะไม่มี on air อยู่แล้วเลยครับเลยจำเป็นต้องกลับแต่พอกลับมาถึงเห็นเขาก็กั้นเหมือนในหนังครับกั้นสีเหลืองๆรถตำรวจมาขวางแบบห้ามเข้าสนามบินเลยแบบ ห้ามเข้าแต่ทางเข้าอะไรเงี้ยครับเราพยายามไปประตูเหนือประตูใต้ประตูพยายามเข้าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยดิ้นรนอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับสุดท้ายก็ไม่ได้กลับต้องกลับอีกวันหนึ่งคือเพิ่งมาถึงเมื่อคืนตอนตี 2เอง
อืม หรือว่าไปทำอะไรฮะถึงติด
ออกไปฝ้ายไปทำคือไปทำกิจกรรมไปทำงานเล็กน้อยที่อเมริกาก็เที่ยวนิดๆอะไรเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นเล็กน้อย
มีลุ้นระทึกอะไรเราไม่ได้เจอประสบการณ์โดยตรงเนาะ
ก็ตกลง
ก็รู้เรื่องทึกแบบว่าไม่ได้กลับนี่แหละครับแล้วก็ไปถึงก็แบบรถตำรวจเพียบแล้วก็กั้นเขาจะซีเรียสนะครับเวลาจะเข้าก็บอกเฮ้ยมีต้องกลับมี flight โชว์ตั๋วเขาก็ไม่สนไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคุยติดต่อทางกองถ่ายที่เมืองไทยว่าเฮ้ยทำไงดีถ้ากลับไม่ได้ทำไงดีอะไรเงี้ยก็พยายามแก้ไปแก้มาสุดท้ายก็ไม่ได้กลับก็ต้องกลับวันรุ่งขึ้นแทน
แล้วตกลงทางกองถ่ายแก้ปัญหาไงพี่หรือว่ายังมีถ่ายออนอยู่
ก็ถ่ายคนอื่นไปก่อนหรือไม่ก็ถ่าย insert ที่ไม่มีเราอะไรเงี้ยก็คือ ต้องถ่ายเพราะมันจะไม่ทันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ตื่นเต้นกันไปฮะ
เห็นภาพที่นู่นก็เหมือนในหนังใช่ไหมฮะ
ฮะ
เห็นภาพก็เหมือนในหนังไหมฮะ
ภาพอะไรวะ
ภาพที่สนามบินอะไรที่ปิดอะไรต่าง
ดูเหมือนในหนังฮอลลีวูดที่เราดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่คือแบบว่าไปดูแล้วแบบคือ ในข่าวเนี่ยเขายิงคนร้ายพกไป100 กว่านัดน่ะเพื่อไปยิงเหมือนกับเป็นเจ้าที่สนามบินที่ตรวจแบบไอ้ตืดตืดตืดหลายๆอย่างนะครับดี ที่เสียชีวิตเป็น1 คนแล้วก็บาดเจ็บอีกเพียบเลยคือโดนวิสามัญก่อนใช่ไหมฮะก็ถ้าเราไปเร็วหน่อยก็อาจจะได้มีคลิปเหตุการณ์ทาง CNN ก็ออกมาใช่ไหมฮะวิ่งกันแบบว่ากระเจิงกระเจิงเลยแล้วก็ โชคดีเหมือนกันที่ไม่ได้ไปตรงนั้นอาจจะซวยไปด้วยครับ
แล้วอย่างน้องแก้วต้องโทรถามเช็คตลอดไหมว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ไหนแล้วระวังตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นครับเพราะข่าวก็ออกแล้วเราก็คุยกันก็คุยไลน์กันไลน์กันบอกกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรครับ
เขาตื่นเต้นไหม
ๆน้องเขาตื่นตระหนกไหมว่าแบบเฮ้ยติดอยู่สนามบินไม่ได้
ไม่เห็นตื่นเลย เฉยๆมากไม่ได้ดูข่าวหรือเปล่า <laughs> เฉยๆมากเลยถึงแล้วเออเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คือก็ไม่ได้กังวลหรือว่าติดตามว่าอยู่ไหนอะไรยังไงตลอดเวลาใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรก็แค่บอกว่าเออเขายิงกันกลับไม่ได้นะอะไรเขาบอกอ้าวเหรอแล้วไปโดนอะไรเขาเปล่าบอกไม่มี <laughs> ก็จบไม่มีอะไรครับแค่นั้นเองว่าต้องเกรดไปอีกวันนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทางโน้นเจ้าหน้าที่เขาช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้างไหมพี่ตอนที่ติดอยู่
ผมว่าเขาก็ ใครว่าอเมริกันรวดเร็วก็ไม่เร็วมากนะคือ flight cancel ไปเป็นร้อยนะครับ delay ไปเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็ไม่บอกว่าเหมือนกับถ้าปิดก็ปิดจะได้เราจะได้กลับอะไรเงี้ยก็ไม่บอกก็อื่นๆงงๆกันไปอะไรเงี้ยคนก็บ่นฝรั่งก็บ่นกันเยอะครับ ก็งงๆเหมือนกันนะ
แต่เขาก็เลื่อนไฟให้เราเราก็
ก็ต้องเลื่อนเองก็ต้องโทรบอก flight ว่าเออเนี่ยเลื่อนมาวันนี้อีกวันหนึ่งโชคดีมี flight เหลือที่หนึ่งพอดีอะไรเงี้ยงั้นก็ ยุ่งเลย
จะเข็ดไหมเนี่ยพี่
<laughs> ยิ่งไปอเมริกันถ้าใครไปอเมริกาก็จะรู้ว่าจะตรวจจะ strict อยู่แล้วแล้วก็ยิ่งถ้าใครไปสนามบินอเมริกันเนี่ย จะตรวจแบบ แล้วยิ่งวันรุ่งขึ้น ซึ่งเหตุการณ์สดร้อนเขาจะตรวจละเอียดมากต้องยกมือต้องสแกนต้อง กว่าจะได้ขึ้นนานนะครับแบบเหนื่อยครับ ก็ระวังไว้นิดด้วยแล้วกัน
พี่ป้องครับตอนนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งตอนนี้พี่อ๋อมเนี่ยเหมือนเขาก็ go inter ไปที่จีนด้วยแล้วก็จับตาว่าเอ๊ะเขาจะมาดังกว่าเราหรือเปล่าหรือยังไง
ครับจริงๆทำได้ ก็น่าจะได้ถามผมอีกแนวหนึ่งว่าเออน่ายินดีกับเขาไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าบางที ออกมาถามอย่างนี้แล้วคนอ่านก็จะเป็นกลายเป็นแบบเขาเรียกวัฒนธรรมการแข่งที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยคือคนอ่านก็ อุ๊ยเออเดี๋ยวนี่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำไมไม่เชียร์กันดีกว่า
ส่งเสริมกันดีกว่า
เออไม่อย่างนี้มันก็ตอบไม่ถูก <laughs> คือแบบว่าก็ไปก็ดีเดี๋ยวมีเพื่อนอะไรอย่างนี้คือมันไม่จำเป็นต้องว่าแบบว่าเฮ้ยเขาไปเราจะไม่จ่อยแล้วมันไม่ใช่เรื่องครับก็ไปก็ดีมันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร
แสดงว่าเราก็มั่นใจในฐานแฟนคลับของเราพอสมควรใช่ไหมพี่
อันนี้ก็อีกอันนี้ก็อีกคนละมันก็ไม่เกี่ยวกับต้อง นี่ก็ไม่เกี่ยวกับมั่นใจไม่มั่นใจคืองานใครงานมันแล้วก็รู้จักกันหมดจริงๆคนในวงการก็เพื่อนกันทั้งนั้นใครไปอะไรก็ดีก็ดีพาไปด้วยอะไรอย่างนี้คือมันมีแต่เรื่องดีๆครับ
มีโอกาสได้คุยด้วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแต่ไม่ค่อยได้เจอช่วงนี้นะครับแต่เวลาเจอกันก็จะบอกว่าเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาไปเล่นหนังมาก็ดีบ้างไม่ดีบ้างคือจริงๆจริงๆมันไม่มีการแข่งไม่มีอะไรเรื่องคือเราก็แบบว่า ช่วยเหลือกันสนับสนุนกันเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นโอเค ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว